ครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับ คันนี้กับ อ่าอัลติสนะตอนนี้ วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับอ่า การเช็คคอยล์จุดระเบิดนะครับ ว่าอ่ามันเสียหรือไม่เสียยังไงนะครับ เบื้องต้น อ่าเช็คด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ทุกคนนะก่อนที่จะ อ่าเปลี่ยนว่าตัวไหนเสียหรือไม่เสียนะครับ อ่าคอยเนี่ยให้แนะนำให้ใช้ของแท้ศูนย์นะครับของโตโยต้าเลยนะครับ ทุกคนนะ อ่ามันจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ มันจะไม่ไม่ลามไปตัวอื่นนะครับ ใช้ของแบบเดิมของแท้ของมันของศูนย์นะครับ ทุกคนนะ ไอตัวนี้จะเป็นอัลติส หนึ่งจุดหก นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ ทุกคน โอเค อันดับแรกเรา หลังจากที่ถอดฝาตัวนี้ออกแล้วนะครับ ฝาครอบเครื่องตัวบนเนี่ยนะครับเราก็จะถอดน็อตตัวนี้เบอร์สิบตัวนี้นะครับ อันนี้ผมถอดออกแล้วนะครับผมจะทำให้ดูเฉยๆตัวนี้ สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่นะครับ ทุกคน ถอดตัวนี้ออกนะ โอเค จากนั้นเราก็ สตาร์ทเครื่องนะครับ โอเค หลังจากที่เราสตาร์ทเครื่องเราก็มาดึง คอยตัวนี้ขึ้นดูนะครับ ดึงทั้งสี่หัวนะครับ สังเกตว่าถ้าเราดึงขึ้นแล้วเนี่ยนะครับกำลังเครื่องมันตกเสียงเครื่องมันตกนะครับ แสดงว่าไอ้ตัวนั้นทำงานปกตินะครับ ทุกคนนะแต่ถ้าเราดึงขึ้นแล้ว อ่าเครื่องไม่มีอาการสั่นหรืออะไรเนี่ย แสดงว่าคอยตัวนั้นอ่ะไม่ทำงานนะครับ ผิดปกตินะครับ คอยดูนะครับ สูบหนึ่งครับทุกคน นะครับ รอบตกนะครับ นี่ปกติ หนึ่ง สูบสอง สูบสองเห็นไหมฮะ ไม่ตกเหมือนเดิมนะครับ สูบสาม รอบตกนะครับเครื่องสั่นนะครับ สูบสี่ รอบตกนะครับ สูบสอง อ่าตัวนี้น่าจะเสียนะครับ ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะดึงออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับทุกคนนะ เครื่องไม่สั่นไม่อะไรแสดงว่าตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ ไม่ทำงานตัวนี้เสียแล้ว โอเค ครับผมการตรวจสอบคอย ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ ผมนะ อันนี้สรุปแล้วก็คือคอยสูบสอง ตัวนี้เสียนะครับทุกคน แล้วก็ ถอดออกนะครับ อุ๊บ ตัวนี้ ปลั๊กออก ว้าว สูบสองนะครับเสียนะครับทุกคน ของเดนโซ ต้องเอาของแท้มาใส่นะครับทุกคนนะ โอเคครับ ครับผมก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับอ่า การซ่อมรถง่ายๆนะครับผมสำหรับคนที่รักรถนะครับผมมาบอกเคล็ดลับกันนิดหน่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมในทุกๆคลิป นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ